อยู่กับรถพี่จอนนะครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube จากจังหวัดขอนแก่นนะ พี่จอนก็จองรถมาตั้งแต่วันที่ ห้า นะ วันนี้ได้รถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น Everest Titanium โฟร์ Wheel Drive สีดำเลยนะ วันนี้ก็เลยเอารถเนี่ยมาจัดนะครับ ชุด Performance ช่วงล่างนะ เป็นทรงสุลต่านหรือว่าวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะ มีการโหลดลง สอง นิ้วนะ ใช้ชุดช่วงล่างในการโหลดแบรนด์ดังเลยจาก Profender นะครับ เป็นรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้มี sub tank ปรับโช้คอัพได้ถึง แปด ระดับนะครับ ความนุ่มหนึบของเขาเนี่ยสาดโค้งเทโค้งเนี่ยไม่มีหลุดโค้งแน่นอนนะครับ แม็กเลือกเป็น Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นแม็ก Flow Forming ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ ยางเลือกเป็น Toyo เอ ที นะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็ก Flow Forming มีน้ำหนักเบาก็ลดภาระในส่วนของช่วงล่างไปนะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเกรดในส่วนของเบรกนะ เป็น Brembo Panamera ยี่สิบเอ็ด แซด นั่นเองนะ ตัวคาลิปเปอร์เนี่ยพี่จอนเลือกทำเป็นสีเขียวมะนาวเลย เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะ hub เป็นสีดำนะครับ เพื่อเป็นการคุมโทนให้รถเนี่ยเป็นแบบ all black เลยนะครับดำฉ่ำๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าแต่งเสร็จแล้วหล่อขนาดไหนไม่พอนะ ชุดช่วงล่างวันนี้ เดี๋ยวกลับไปที่โชว์รูมนะ ไปแต่งหล่อกันต่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากเข้าไปกดให้ด้วยนะครับ จะได้รับชมรถหล่อๆก่อนใครเลยนะ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้รถหล่อๆคันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็พบกันวันรับรถนะครับพี่จอนครับ